ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับบ่าย2:30ของวันที่ 27 นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลา67 นะครับ ก็เลยมาอัปเดตนะครับของสวนทุเรียนที่ริมทางพอดีทางกลับบ้านนะครับ ก็ในช่วงบ่ายๆแดดก็ไม่แก่มากนะครับ ก็ดูรอยตัดหญ้าโอเค แล้วก็ โคกสะอาดบริเวณสะอาดเรียบร้อยดี ดูสภาพของดินนะครับ ก็ยัง มีความชื้นอยู่นะครับท่านสมาชิกเนี่ยยังเปียกแต่เป็นดูเหมือนจะเป็นออกจะเป็น เหนียวเหนียวติดมือเลยนะครับ นี่อยู่ดูยอดทุเรียน กิ่งก้านไม่ค่อยยาวแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นยอดของ ยอดใบเลี้ยงชีพนะครับเขาเรียกยอดใบเลี้ยงชีพนะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้ายอดอย่างนี้กิ่งมันสั้นนะครับ พอกิ่งมันสั้นเนี่ยแค่ประมาณสัก4-5 นิ้วของผมเองนะครับ แล้วก็ออกใบเล็กๆ สั้นๆ แคบๆ มาเลี้ยงลำต้นนะครับ ถ้าอย่างนี้เป็นในลักษณะดินนะครับ ดินอาจจะแฉะ ถ้าแฉะด้วยอาจจะเป็นเชื้อราด้วยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือสำหรับต้นนี้นะครับ หรือคือระบบรากนั่นแหละนะครับ สรุปก็คือระบบราก ไม่แน่ใจว่าตัดรากขดหรือไม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัดรากขดไหม มันเหมือนกับสตันอยู่นะครับ น่าจะแฉะ ผมดูแล้วน่าจะแฉะเพราะผมเล็งเห็นธาตุสังกะสีอยู่นะครับนี่ มันขาดธาตุสังกะสีนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเล็กๆ เป็นใบเล็กๆนี้ขาดธาตุสังกะสี แต่ดูต้นข้างๆนี้นะครับ ถือว่าโอเค ร้อนมากเลยนี่ครับ ต้นนี้กับใบใหญ่ยาวนะครับ แต่ก็ขาดธาตุสังกะสีอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับเป็นหยักเลยนะครับ ขาดธาตุสังกะสีมีความชื้นจัดนะครับ ถ้าขาดธาตุสังกะสี หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุฟอสฟอรัสสูงนะครับ มันก็จะทำให้ขาดธาตุอลูมิเนียม หรือจุลธาตุพวกนั้นนะครับ เป็นธาตุเหล็กธาตุซิงค์สังกะสีนะครับ ตัวนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับสำหรับต้นนี้หน้าใบ พอถ่ายอย่างนี้ก็เป็นถ่ายด้านหลัง ไปดูต้นอื่นๆอีกนะครับ ต้นนี้ ก็โคกสะอาดดีนะครับ โคกสะอาดน่าจะตัดหญ้านะครับ ด้วยการตัดหญ้าไม่น่าจะฉีด เป็นลักษณะการตัดหญ้าเนี่ย ประมาณนี้ นะครับ ก็ได้ยอดใบด้วยนะครับ หาที่ร่มๆแดดร้อนจัง นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกดู โคกก็สะอาดดีแล้วก็คุมฟาง แต่ในขณะเดียวกันถุงยังไม่ได้เอาออกนะครับท่านสมาชิกถุงยังไม่ออก เหลือถุงไว้อยู่เหนือดินประมาณสัก1 นิ้วไม้บรรทัดนะครับ1 นิ้วไม้บรรทัด ต้นใหญ่ดี น่าจะเป็นต้น400 500นั่นแหละครับ เป็นทุเรียนต้นใหญ่ มันก็จะเดินยากสักนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะนี้เป็นเชื้อราเข้านะครับ เป็นเชื้อราเข้า เป็นฟิวซาเรียมตอนในเช้ามันก็จะมีขุยขาวๆนะครับ ก็จะกินลงมาเรื่อยๆครับ เชื้อรา มันเข้ากับท่อน้ำท่ออาหารนะครับ เชื้อรา เป็นประมาณนี้ สังเกตดูเป็นเชื้อราด้วย แล้วก็ยอดไม่เดินนะครับ ดูยอดไม่ขยับ แต่น่าจะเป็นขยับตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ หรืออาจจะยอดที่ติดมาจากเขานะครับเนี่ย มันก็ขยับ เท่านั้น ก็ยังดูยังต้นสากๆอยู่นะครับ สีขาวๆต้นสากอยู่ ดูเป็นเชื้อราด้วยนะครับ หรือถ้าอย่างนั้นก็ดินเป็นกรดนะครับบังเอิญผมจอดรถไว้ข้างทางไม่ได้เอาเครื่อง มือวัดว่าดินเป็นกรดหรือไม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเดินไปที่รถแล้วก็จะ เอาเครื่องวัดนะครับก็อาจจะ แทรกรูปภาพนิ่งให้นะครับ ในเรื่องของหนึ่งสันนิษฐานอย่างนี้นะครับ ดินเป็นกรดนะครับ ถ้าดินไม่เป็นกรดมันมีความชื้นแฉะนะครับ เพื่อนสมาชิก มันเป็นหลุมเป็นแอ่งเลย เพราะว่าน้ำมันหยดลงพอหยดลงปุ๊บเนี่ยดินมันทรุดนะครับ ดินมันทรุด เพราะว่าผสมดินใหม่ แต่ในขณะเดียวกันรากพวกข้างบนนี่ไหม้นะครับ น่าจะถูกแสงแดดด้วยนะครับ มันยกขึ้นมานะครับ แล้วผุที่ผุนี่ไม่แน่ใจว่าเค็มปุ๋ยหรือว่าเชื้อรานะครับ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยบริเวณโคนนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งของ รากไหม้ถ้ารากไหม้ใบมันต้องไหม้นะครับ ถ้าพูดตามหลัก ถ้ารากไหม้ใบต้องไหม้นะครับ แต่อันนี้ใบไม่ไหม้ไม่ใช่เค็มปุ๋ยน่าจะเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าอย่างนี้คือเชื้อรานะครับ สังเกตได้นิดเดียวนะครับ ก็คือถ้ารากข้างบนนี้นะครับ มันเป็นเชื้อราด้วยการชื้นก็ดีด้วยในเรื่องของเชื้อราเข้ารากก็ดีนะครับ เนี่ยรากมันไม่ไหม้เน่าๆเนี่ยครับดึงได้นะครับเขาคงไม่ด่างนะเพราะรากพวกนี้มันไหม้ไปแล้วเนี่ยครับนี่ นะครับมันเน่าครับ มันเน่าเดี๋ยวเป็นปอกไหมเนี่ยโอ้โหฉ่ำเลยครับเนี่ยมันแฉะนะครับ แฉะแล้วก็เป็นเชื้อราพอเป็นเชื้อราปุ๊บราก มันไม่เดินพอรากไม่เดินนะครับ พอรากไม่เดิน พอเชื้อราเข้ารากไม่เดิน มันก็รากดำพอรากไม่เดิน ยอดมันก็ไม่ถอดนะครับมันเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ เชื้อราเข้าด้วย สาเหตุเชื้อราเข้าก็น่าจะเป็นการฉ่ำน้ำนะครับฉ่ำน้ำก็คือมันเป็นแอ่งข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ร่มๆนะครับร้อน บ่าย 2:30นะครับ นี่เห็นไหมครับ โคกนี้เป็นในลักษณะการคุมฟางอยู่นะครับ การคุมฟางคุมประมาณนี้พอดีนะครับ ไม่หนานี่แต่ข้างล่างนี้น่าจะเป็นโดโลไมต์ถ้าไม่โดโลไมต์ก็จะเป็นยิปซัมยังขาวๆอยู่นะครับนี่หรืออาจจะเป็นปูนขาวนะครับนี่เป็นแข็งๆอยู่ครับ รอยน่าจะเป็นโดโลไมต์หรือเปล่า นะครับ ไม่แน่ใจพอดีเจ้าของ ยังไม่เลิกงานนะครับ การใส่โดโลไมต์หรือยิปซัมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับสภาพดินไปด้วยนะครับ แล้วก็คุมฟางนะครับ คุมฟางก็คุม ชิดโคนนะครับคุมชิดโคนด้วยแล้วก็แต่ที่ดีมันไม่หนามากนะครับมันไม่หนามากสำหรับโคกนี้นะครับ ก็มีมด แล้วก็มันไม่เป็นแอ่งสำหรับโคนนี้เป็นแอ่งแล้วที่ดีที่สุดก็คือ มันอยู่ในร่ม นะครับในร่มกล้วยนะครับใบกล้วยเป็นป่าเลยแต่ว่ามันห่างอยู่ประมาณสัก2 เมตร 2 เมตรนะครับจากโคนกล้วยนะครับประมาณ2 เมตร ประมาณ2 เมตรประมาณนั้น ส่วนโดยสภาพของใบนะครับหนึ่ง ใบพุนนะครับใบพุนดีจังเลยนะครับนี่ใบพุนน่าจะไม่ได้ฉีดสารเคมีส่วนนี้น่าจะเป็น ผมเคยพบผู้ที่ดูแลสวนครั้งแรกท่านจะเน้นในเรื่องของชีวภาพนะครับชีวภาพก็คือไม่นิยมใช้สารเคมีเท่าที่ผมสังเกตแต่ก็มีแต่เพียงสารปรับสภาพดินที่เป็นเคมีส่วนในเรื่องทางใบนี้ดูเหมือนท่านจะไม่ฉีดนะครับก็มันจึงมีแมลงมากินอันนี้ใบเก่ามาจากเขานะครับเนี่ยใบเก่ามาจากเขาครับ เพราะว่าผมมาเรื่อยๆผมจะจำได้ครับ ผมมาบ่อยอยู่นะครับอย่างน้อยนะครับเฉลี่ยก็เดือนละครั้งสองครั้งประมาณนั้นที่ผมแวะเพราะมันเป็นทางผ่านนะครับ ก็ใบพุนนะครับสอง เชื้อราเข้านะครับเป็นราสนิมเต็มเลยนะครับเป็นราสนิมนี่สาเหตุเป็นราสนิม นี่ ราสนิมตัวนี้มันทำให้ทุเรียนสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วก็สะสมอาหารไม่ได้นะครับเพื่อนสมาชิกนะเขาเรียกว่าทุเรียนเป็นโรคนะครับเป็นโรคเชื้อราเข้าทางใบนะครับราสนิม มันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องรีบแก้นะครับถ้าของสมาชิกเป็นอย่างนี้ แต่มันก็มียอดอยู่นะครับนี่แต่ก็ยอดเล็กๆหรอกครับเป็นใบด่างแต่ในขณะเดียวกันก็ทิ้งกิ่งไปแล้วนี่ครับนี่ทิ้งกิ่งไปแล้ว เนี่ยทิ้งกิ่งนี้เชื้อรานะครับเชื้อราเข้า ดินอาจจะแฉะนะครับดินมันเป็นดินมันปูนะครับหรือเขาเรียกว่าดินก้นบ่อนะครับเพียงแต่ เจ้าของสวนนั้นปลูกไปแล้วก็ตายไป2 ครั้งนี่เป็นครั้งที่3ท่านก็เลยเอาดินหินลูกรังเนี่ยมาใส่แล้วก็เอามาเทนี่ครับหินลูกรังเป็นอย่างนี้แหละนะครับเอาหินลูกรังมา แล้วก็เอามาเทนี้ประมาณสัก หนึ่งรถเข็นปูนนะครับเทแล้วก็เอาทุเรียนลงปลูกนะครับแต่บริเวณรอบๆยังเป็นดินมันปูอยู่นะครับเป็นดินก้นบ่อนะครับดินเหนียวๆนะครับเป็นดินก้นบ่อเดี๋ยวผมจะ พลิกหงายก้อนนี้ให้เพื่อนสมาชิกดู นี่ ครับมันเป็นดินก้นบ่อเนี่ยมันเป็นขี้ตม <laughs> ก็เรียกว่าดินแฉะนะครับอย่างเงี้ย มันปั้นลูกหนังสติ๊กยังไม่ได้นะครับเพราะมันแฉะมากนะครับเนี่ยมันเหมือนดินเหนียวนะครับอุ้มน้ำอุ้มนี้นะครับอุ้มความชื้นพออุ้มความชื้นเสร็จนะครับมันก็รากมันเดินไม่ได้ แล้วมันจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าดินเป็นกรดด้วยนะครับถ้าชื้นมากมันทำเป็นสาเหตุของดินเป็นกรดด้วย แล้วก็เชื้อราก็จะเข้านะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของ สำหรับ ทุเรียนต้นนี้เดี๋ยวไปดูท่านก็แซมอีกหนึ่งต้นนะครับเนี่ย โคกริมมุมนี้นะครับ โคกนี้ถือว่าใช้ได้ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรก็มี3 เมตรก็มีท่านทำโคกได้สวยมากนะครับเห็นไหมครับดินเหนียวมันจะรอยแตกนี้ถ้าขาดน้ำนะครับมันจะรอยแตกมันไม่ดีนะครับ ถ้าน้ำขาดนะครับมันจะแตกถ้าสมมติว่ารากทุเรียนเราอยู่ตรงนี้มัน พอดินมันแยกแตกกันนะครับมีนาเมษาลดน้ำไม่ถึง คือมันไม่คุมออกมาข้างนอกมันแตกอย่างเงี้ยรากทุเรียนก็จะขาดนะครับนี่คือสิ่งไม่ดีสองมันเป็นดินเหนียวนะครับ แล้วใบไม่เดิน มันอุ้มน้ำเกินไปมันไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับ ท่านก็เลยเอาต้นนี้มาเสริมเติมนะครับนี่มาเสริมเติมใหม่เลยรอยขุดใหม่ๆอยู่น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับเอาต้นใหญ่มาเลยนะครับนี่ใหญ่แล้วท่านก็ตัดยอดมาด้วยนะครับก็ใบเขียวถ้ายังเขียวๆอย่างนี้ถือว่าโอเค แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่น้ำก็ดีนะครับน้ำตามลำธารนี่น้ำมันอยู่ใกล้ๆเองนะครับ น้ำ นะครับน้ำดีมากเลย ครับน้ำไหลใสแจ๋วเลยนะครับเป็นน้ำธรรมชาติ น้ำก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสูบน้ำบาดาลขึ้นมาแล้วก็มาพักนะครับมาพักบ่อมีสองช่วงนะครับ ประมาณเดี๋ยวมาดูอีกสักโคกหนึ่งครับหญ้านี้ตัดนะครับเป็นอย่างดีเลยสามารถเอามาคุมโคนได้แต่ท่านไม่คุมนะครับตรงนี้ถ้าคุมนี้ดินพวกนี้มันจะไม่แยกแตกและแหงนะครับมาคุมห่างๆตีนก็เรียกว่าตีนโคกอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคแต่ไม่ต้องไปคุมถึงขนาดถึงโคนเห็นไหมครับต้นนี้เชื้อราเข้าแล้วก็ท่านก็เสริมอีกนะครับแต่เสริมคราวนี้นะครับเป็นครั้งที่4รู้สึกว่าเอาถุงดำออกนะครับท่านก็เสริมแต่ก็ยังเป็นเชื้อราอยู่เนี่ยเอาเชื้อราไม่อยู่นะครับสารชีวพันธุ์เนี่ยถ้าดูแลไม่ดีนี่เชื้อราเข้านี่ทิ้งกิ่งนะครับนี่ก็ทิ้งไปแล้ว2กิ่งทั้งที่ปลูกใหม่แต่ต้นเก่านี่ทิ้งไปหมดแล้วครับ ทิ้งไปหมดเลย ระบบรากครับระบบรากอย่างเดียวเกิดจากดินนั่นเองนะครับดินมันไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับดินไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศมันก็เลยอมความชื้นพออมความชื้นเสร็จมันก็จะเป็นเชื้อราเป็นรากเน่าครับเป็นรากเน่าๆ เชื้อราเข้านะครับยิ่งใช้สารในเรื่องของชีวพันธุ์ไตรโคโดมามักจะไม่อยู่นะครับเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะรุนแรงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไตรโคโดมาก็ไม่แน่ใจว่าดินแฉะมันจะอยู่ดีไหมปกติมันจะอยู่ที่ความชื้นนะครับ นี่ก็สลัดไปแล้วแล้วก็เอาต้นใหม่มาเสริมนะครับ มันอยู่ที่ดินปรับที่ดินอย่างเดียวครับให้มันเป็นโฟน้ำโฟอากาศอาจจะมีอินทรีย์วัตถุนะครับมาผสมคลุกเข้าใหม่ ก็น่าจะได้แต่อันนี้ไม่ได้ผสมเพียงแต่ดินตอนแรกเป็นดินมันปูแล้วก็ดินครั้งที่สองก็เอาหินลูกรังมาผสมปลูกนะครับก็ยังการโฟน้ำโฟอากาศมันก็โฟเฉพาะอยู่ตรงที่ใส่ตรงกลางๆแล้วครับแต่พอเวลาซึมออกมามันก็ยังเป็นขี้โคลนอยู่นะครับเป็น ดินแฉะเขาเรียกว่าดินแฉะนะครับ ขี้โคลนขี้ตมเขาก็เรียกนะครับดินมันแฉะนะครับ ดูต้นนี้ แต่ทำดีนะครับแต่ยกโคกดีอยู่ ก็ถือว่าสะอาด แต่ก็เป็นเชื้อรา เชื้อรา มีทั้งราน้ำค้าง มีทั้งรานี่ครับราสาหร่ายก็มี ถ้าตามต้นนี้เขาเรียกราสาหร่าย แต่ถ้าตามใบเขาเรียกว่าราน้ำค้างนะครับ ยิ่งเข้าฤดูหนาวนี่โอกาสจะเป็นเชื้อราสูงนะครับ แต่ถ้าแตกยอดอย่างนี้นะครับ ถือว่ายอดมันไม่โอเคนะครับ อย่างเงี้ย ยอดนี้เขาเรียกว่ายอดเลี้ยงชีวิตนะครับ เนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยยอดเลี้ยงชีวิตออกมานิดเดียว3 นิ้วประมาณ3นิ้ว แล้วมันก็เลี้ยงชีวิตมันไปนะครับ คือมันไม่ออกแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าออกเป็นธรรมชาติเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นยอดลักษณะประมาณนี้ถ้ายอดไหนที่ลำท่อน้ำเลี้ยงดี มันก็จะเป็นประมาณใบแก่มันยังเหลืออยู่ แล้วก็จะมีใบอ่อนออกมานะครับ แล้วก็ใบใหญ่ใบยาวใบ หนาใบมันนะครับ อันนี้คือในเรื่องของยอดที่มันเดินได้ ทุเรียนที่เดินได้นะครับ ถ้าเดินไม่ได้มันก็จะสลัดใบเก่า เพราะรากมันดึงอาหารขึ้นไม่ได้ ก็เอาอาหารจากใบเก่าไปเลี้ยงที่ยอดนี่อย่างใบตัวนี้ก็เริ่มเหลืองนะครับลามไปลามไปก็เอามาเลี้ยงตรงนี้ สุดท้ายตัวนี้ก็สลัดนะครับ สลัด พอสลัดเสร็จตัวนี้ก็สังเคราะห์แสงต่อ ก็ยืดอายุไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่าจะรอเจ้าของในการปรับแก้ ถ้าเจ้าของไม่มีการปรับแก้นะครับ มันก็จะสตันอยู่งี้นะครับ ยอดก็จะสั้นๆนะครับ ยอดสั้นๆ ก็สุดท้ายมันก็สลัดใบแล้วก็สลัดกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ข้างบนนี้ก็สลัดแล้วนะครับ สลัดแล้ว สลัดแล้ว อันนี้ก็เหลืองพอเหลืองเดี๋ยวก็จะสลัดครับเหลือ3ยอด 3ใบ แล้วอีกใบหนึ่งก็เลี้ยงชีวิตตัวนี้มันถอดจากอะไรจากอาหาร3ใบนี้นะครับ มาเลี้ยงแต่ระบบรากมันดึงขึ้นไม่ได้ครับ มันแตกยอดเพราะเอาใบเก่ามาเลี้ยงนะครับ ก็คงจะเป็นประมาณเท่านี้ครับสำหรับ บ่าย 3 โมงนะครับ ก็แดดร้อนอยู่พอสมควรก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆของสวนทุเรียนต้นนี้เนื่องจากว่าติดถนนนะครับทางผ่าน นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับในเรื่องของดินในเรื่องของลักษณะอาการของใบทุเรียนที่ปลูกนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็ต้นใหญ่ด้วย แล้วสภาพดินด้วยนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะแพนในเรื่องของภาพรวมนะครับเนี่ยประมาณนี้ ประมาณสัก2 ไร่ ครับตรงนี้2 ไร่ติดถนนนะครับ ที่แถวนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าติดถนนอย่างนี้ก็หลายแสนนะครับ1 ไร่นี้ก็หลายแสนนะครับ ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ